ธนาคารออมสินให้กู้เปิดเทอม หนึ่งหมื่น บาท ไม่มีหลักประกันนะครับ มาดูกันกับข่าวสตางค์มีเดียในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ธนาคารออมสินนะครับ เขาได้มีการเปิดตัวสินเชื่อใหม่นะครับ เปิดเทอมใหม่เบาใจเรื่องเงินกับสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมนะครับ โดยจะให้นะครับกู้เงินสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่มีบุตรหลานแล้วก็ช็อตเงินไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนหรือช่วงเปิดเทอมเนี่ย เขาให้คุณเนี่ยไปกู้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อชุดเครื่องแบบนักเรียน หรือค่าหนังสืออุปกรณ์การเรียนนะครับ โดยให้กู้วงเงินสูงสุดนะครับ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ดอกเบี้ยหมื่นละ หกสิบ บาทต่อเดือน เรียกได้ง่ายๆว่าถ้าคุณกู้เงินเนี่ยเต็มอัตรา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย คุณจะจ่ายดอกเบี้ยนะครับ เดือนละ หกสิบ บาทนั่นเอง โดยจะให้ผ่อนชำระคืนธนาคารสูงสุด สิบสอง เดือน ไม่มีหลักประกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสมัครผ่านแอป mymo ได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามที่เบอร์สายด่วนของออมสินได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นั่นเองครับ หากคุณผู้ชมท่านใดจะให้สตังค์ไปตามข่าว สินเชื่ออะไรในช่วงเปิดเทอมนี้ที่เป็นของทางธนาคารรัฐนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้จะไปตามข่าวให้เนาะ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ